สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ พบกับผมอีกแล้วครับจากช่องโชคกมลนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ยังอยู่กับของเก่าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคลิปของผมก็อยู่กับ <coughs> ของเก่าทีวีเก่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับทุกคนของเก่าๆนะครับ คลิปนี้ก็ผมจะพาทุกเพื่อนเพื่อนทุกคนเดินทาง ไปซื้อของนะครับการเดินทางของผมนะครับฝ่าสายฝนฝนตกนะครับ นี่ครับ ตอนที่ฝนตกนี่เป็นขากลับนะครับท่านผู้ชมผมซื้อของแล้วผมก็กลับบ้านนะครับก็มาไกลอยู่นะครับอยู่แถว อำเภอท่าอุเทนนะครับแถว อำเภอศรีสงครามนะครับนี่ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอ ท่าอุเทนนะครับนี่ครับก็มาไกลอยู่นะครับ ก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ก็ฝนตกยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ขับไปเรื่อยๆก็ ช่วงรอยต่อระหว่าง ท่าอุเทนศรีสงครามตกแรงตกหนักมากเลยนะครับ ก็มาถึง อำเภออากาศอำนวยนะครับท่านผู้ชมก็ ไม่มีฝนนะครับ เข้าเขตบ้านผม ก็ไม่มีฝนสักเม็ดเลยนะครับท่านผู้ชม ฝนตกดีชุ่มชื่นเย็นชุ่มฉ่ำนะครับทุกคนนะครับไม่ได้เจอฝนมาหลายเดือนแล้วนะครับแถวบ้านผมนะครับ ผมคิดว่าฝนตกนี่ก็เป็นเพราะว่าติดเขต ประเทศสปป.ลาวนะครับท่านผู้ชมฝนก็เลยตกนะครับ ผมมาซื้อของเก่าตั้งแต่ประมาณ เก้าโมงเช้านะครับทุกคน นี่เป็นขากลับนะครับก็กลับ ช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะครับประมาณบ่ายสองโมงครับ เดินทางกลับ นี่ครับ มากับครอบครัวนะครับทุกๆคนมากันสามคนนะครับแล้วก็ลูกแล้วก็แฟนผมนะครับ ขับรถเดินทางผมเป็นคนขับรถนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ สองข้างทางก็มีแต่น้ำนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็ของได้ไม่เยอะนะครับทุกคน ก็ได้ประเภท ทีวีเก่าตู้เย็นเก่านะครับของเก่าๆนะครับ ประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบที่ผมเคยซื้อนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าผมต้อง ออกหา ลูกค้าใหม่นะครับไม่ใช่ว่าจะพึ่งพาแต่ลูกค้าเก่านะครับ เผื่อลูกค้าเก่าไม่ซื้อผมก็ต้อง มาเจาะตลาดใหม่นะครับ ห ตลาดใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนี่ครับผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมถามว่าได้ของไหมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอน ท้ายคลิปนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ว่าผมได้ของแบบไหนนะครับเป็นประเภทอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ก็ รับชม ฝ่าสายฝนไปก่อนนะครับ แดดร้อนๆมาดูสายฝนเย็นชุ่มฉ่ำทั่วร่างกายเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับช่วงนี้ก็ เขาทำถนนใหม่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับรถก็ไม่ค่อยเยอะนะครับขับรถสะดวกสบายนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาอีกรอบนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้มาเที่ยวแรกนะครับ แถวอำเภอท่าอุเทนนี่ครับโอ้ก็แวะมา ก็มาซื้อสับปะรดนะครับผมซื้อ สับปะรดมารับประทานรสชาติดีหวานฉ่ำเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับสุดยอดมากเลยครับสับปะรด แล้วก็มี แตงแคนตาลูปขายด้วยครับท่านผู้ชมนะครับได้มาท่องเที่ยวมาซื้อของเลยครับท่านผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศเลยครับ อืม นี่มาถึงช่วงนี้ก็ฝนหยุดแล้วนะครับท่านผู้ชม ฝนก็ไม่ค่อยตกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ขับรถเร็วนะครับท่านผู้ชมก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ ตามถนน อำเภอท่าอุเทนไปศรีสงครามนะครับ ระยะทางก็ไม่ไกลนะครับก็ประมาณสามสิบกว่ากิโลเมตรสี่สิบ นี่ครับประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม หลังจากหยุดเทศกาลสงกรานต์มานะครับท่านผู้ชม ผมก็ออก วิ่งรับซื้อของนะครับเป็นวันแรกนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ วันแรกก็มาสักไกลเลยนะครับยังไม่ได้ไปที่ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะ ไปที่ใกล้ๆนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็มาแถวใกล้ๆก่อนนะครับประเดิมงานแรกนะครับท่านผู้ชมมาสักไกลเลยนะครับ แต่ก็ได้ลูกค้าเพิ่มนะครับท่านผู้ชมก็ไม่เสียเที่ยวนะครับ ถ้ามีประสบการณ์นะครับท่านผู้ชมเคยซื้ออยู่แล้ว ต้องการอะไรต้องการมาซื้ออะไรยังไงก็ได้ ไม่ได้มากก็ได้น้อยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ใกล้จะถึงทางเข้า ศรีสงครามแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ไม่มีฝนนะครับฝนก็หยุดแล้วนะครับ นี่ครับ ตกหนักก็แถวช่วงท่าอุเทนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็ขับรถ ไปเรื่อยๆนะครับตามถนนนะครับ หลังจากที่ผมเดินทางมาแล้วนะครับอ่าก็ใกล้ถึงบ้านผมก็จะพาย้อนดู นี่ครับก่อนที่ผมจะมารับซื้อของนะครับก่อนที่ฝนจะตกแล้วครับท่านผู้ชม ผมก็ได้มาซื้อนี่ครับกล่อง ซี พี ยู นะครับท่านผู้ชมนี่ครับอันนี้เป็นการ์ดจอนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ การซื้อกล่อง ซี พี ยู นะครับเอ่อบอร์ดแกะขายบอร์ดนะครับเอ่อ เครื่องนี้นะครับน่าจะศูนย์ชิปเลยครับไม่มีชิปเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ เพราะว่าจะเป็นกล่องที่เบามากนะครับชั่งกิโลขายก็ไม่กี่บาทนะครับท่านผู้ชม ก็ไปแยกกล่อง power ขายไปแยกฮาร์ดดิสก์ขายนะครับท่านผู้ชมฮาร์ดดิสก์กิโลนึงก็หลายบาทอยู่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ กล่องฮาร์ดดิสก์อันนี้เป็นกล่อง power นะครับนี่ครับกล่อง power นี่ครับแล้วก็ ROM นะครับแยก ซี ดี แยกอะไรหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมสายไฟนะครับ นี่ครับ กล่องนี้ครับกล่องข้างล่างกล่องนี้กล่องนี้ น่าจะมีชิปนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นสองชิปเพราะว่ามันหนักนะครับหนักมากเลยนะครับกล่องนี้ส่วนข้างล่างครับเครื่องข้างล่างนี่ ผมดูแล้วจากประสบการณ์ของผม น่าจะศูนย์ชิปนะครับไม่มีชิปส่วนกล่องนี้ น่าจะมีชิปอยู่นะครับเพราะว่าน้ำหนักมันหนักนะครับ นี่เป็น ซี พี ยู นะครับ ที่เราจะมารับซื้อตาม โรงงานนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็วิ่งตามรับซื้อตามโรงงานนะครับท่านผู้ชมโรงงานเล็กมากโรงงานใหญ่มากไม่ใช่ว่ามันจะได้เสมอไปนะครับ หลังจากที่ผมได้กล่อง ซี พี ยู แล้วครับท่านผู้ชม ผมก็มา ทีวีนะครับโทรทัศน์รุ่นเก่าครับสิบสี่นิ้วนะครับขนาดจอ นี่ครับจอเล็ก ก็ไปแยก ชิ้นส่วนขายนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ พลาสติกส่วนพลาสติกนะครับ บอร์ดส่วนบอร์ดแยกแยะนะครับเหมือนที่ผมเคยแยกตามปกตินะครับ นี่ครับจอเล็กๆนะครับ นี่ก็บอลรถผมนะครับอันนี้เป็น ตอนผมไปซื้อนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ศรีสงครามนะครับนี่ท่านผู้ชมนี่ครับ ภาพนี้ก็กำลังเดินทางไป ท่าอุเทนนะครับของในประมาณนี้ครับนี่ครับของบนรถผมนะครับ นี่ครับ ก็มีเครื่องซักผ้าเก่ามีบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็มีปั๊มน้ำ นะครับแล้วก็มีตู้เย็นนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับยังมีแดด อยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับช่วงเที่ยงพอดีนะครับท่านผู้ชมนี่ครับช่วงนี้ หลังจากที่ ผมซื้อของเสร็จนะครับ ผมก็จะเดินทางนะครับ นี่คือบรรยากาศ ข้างทางนะครับท่านผู้ชมที่ผมมารับซื้อสองข้างทางซ้ายขวานะครับ นี่ครับ มีรถวิ่งไปวิ่งมาครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวตัดภาพไปดูขากลับท่านผู้ชมนี่ขากลับนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภออากาศอำนวยนะครับท่านผู้ชมนี่ ผมก็เข้ามาที่ร้านรับซื้อของเก่า นี่ครับ ขากลับมาซื้อของนะครับ นี่ผมก็จะทำการถอยรถนะครับฟ้าก็คือตรงโน้นครับตรงที่ผมมานะครับที่ฝนตก นี่ครับ ผมคิดว่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่ครับท่านผู้ชม ผมก็กลับรถถอยรถนะครับตั้งกล้องไว้หน้ารถนะครับท่านผู้ชม ถอยรถเข้าไป ซื้อตู้เย็นนะครับ ได้ตู้เย็นสองเครื่องนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทีวีเก่านะด้วยนะครับพัดลมนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวตัดภาพมาดูท้ายรถผมเลยนะครับ ว่าผมได้ของเพิ่ม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับท่านผู้ชมนี่ครับ
อ้วนหยอกแห้งหลายเขาเจ็บอ้วน โอ้ยมดน้อยนี่ไปอีหยังไปแป๊บเดียวนึงมาอีก โอ้ย
ตอนนี้ทางเข้าแคบมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่ครับ ฟ้าครึมๆมาครับฝนกำลังจะตกนะครับท่านผู้ชมนี่ครับก้อนเมฆครึม ผมก็ต้องรีบขึ้นของกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเปียกนะครับ นี่ครับของบนรถผมนะครับ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับมีพัดลมมีตู้เย็นเก่าแล้วก็มีทีวี จอแบนนะครับ นี่ครับ หลังจากขึ้นของเสร็จแล้วผมก็จะกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ